ไดรีฟงเจ้าเห็นจังซี่นะเจ้าเห็นแก่โตได้เจ้าคืนเห็นใจคนอื่นไดรีฟงเจ้าคือเป็นคนแบบนี้คนเห็นแก่โตคือเจ้านะเพราะว่อยากคบดอกเลิกกันต่อไปนี้เจ้าต้องหางกันอีกอมีขึ้นมีขึ้นมีโอ้ยขึ้นฝ่ยันตายฝ<อ>่าไปาร์ตี่มีบัคข้าเลยมึงรีดตัวเองไหม Tay của cung đèo đinh bên mỹ là. Oh, sao hát nữa. Oh, ba honey. Muyên mất rồi, rồi, mất rồi. Mất rồi, mất rồi. Tôi có điện game nữa. Sáo hát, sao hát. Muyên mất. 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 มันีก็บ่ามาทันี้บัมาสลิเกตกันแม่นยตายริตายอีกแหละมนเลี้ก็ตายเออมีเงียัเงียวันลไม้เจ้าที่จริงยกยิมเงินจากสองสามนี้ไปใจข้ห้องฝักูกระบบบีมันยืมกูเงเงินเดือนกูกระบดันอ้ยังมจ่ายข้าห้องสุดขาห้องกูข้างจะเขาสิไลนกูไ่ได้กรบเอาไปยืมแ้มาทุเคุณ อยู่มันทำมัเบื้องท่มันมีโอ้ขูดมีเอาก็จำเป็นแแะลรมุกกันก็ต้องช่วยกันแน่ถักถามมันเบื้งถามมันเบื้องมันอะไรมันอะไราจะมีมีฝรล่ามีรจะให้ยุณไงไปสองสามแสนได้ข้าห้องเต็มมีอะเข้าวของมีตเงินสองแสนเสองแสนก็เอาให้ยุดบอลพัดหน้าที่ม่ว้มีแตงเงินสองแสนให้ตัวเมอยู่ได้ีแสนนึงแสนหนึ่งแสนนึง เลยโดยเสร็จน uh, ึ okay. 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 ่งกได้ใช่อ่าอธหนาเลยเลยนาอิหนึ่งเลยเลยโอเคข้าใจแ้อินาจสายให้โอเคข้าจังหวะนิ่งกินมึงจะให้ไปจืดไปเนี่ยมึงเข้ากระบุมีไปเลยข้าห้องกค้างมึงเลย พี่เงเงินเสใจเขาห้องนี้มันก็น่าจะใส่หอว่อาทิตย์เดียวหอ้อขันมันบไซมมีมัหาเนี่ยมันสีไล่มึงโคตรจัด้อกนแล้ก็เสื้อๆกันไปเห็เต็มหักลแม็กเนเลยีเกียวมาดันสัคนี้พูดห้าอะไรวะ้สดินนาเพะโอ้เฮ้ยคู่มีเงินอุ้อันบัอนั่นกบูมัสไซเงิน บอกมึงแล้วให้มันเยอเสีเนยตมาถามเขาหู้เห็นมัจริเบียรกับผู้สาวอยู่เป็นมึงมึงไม่ได้มันจริงเนาะเออเห็นไหมได้กินเบียร์กับผู้สาวซื้อมาแล้วมาจ้องว่าเงเศ้าไปมุกกมันซะ ฮะกูมีเรื่องสิงลมอะไรนึงมาเนี่ยนี่ทัาได้ไดเป็นนึ่งมายังใส่ว่าย,ยืมเงินทีเดียวเราจะส่งคืนป่านนี้ยังไม่ส่งเฮ้ยเขาจะส่งหรอกนะเสร็จนึงซื้อตัวว่าว่าที่นึงนี่อันนี้กระไก่่าส่งสามที่แล้ว เว้ยเป็นมู่เป็นคู่ฮนะนาเงินแสนกิดซื้อโซ,อซ,อซอตอนใดก็ได้ดอกว่าจำเป็นจะมาถามตลอดตลอดนี่แหละเป็นมู่เป็นคู่อะ่ะก็โตได้ยืมเงินเฮาน่ะคันโตยังเห็นเฮาเป็นมู่นะโตก็คนที่ไซคนซิบุมาตู้เอาแบบนี้เป็นมู่กันโตมีสัจจะก็เห็นโตไปซื้อเครื่องไปดิ้นน้ำผู้สาวอยู่แล้วมีเงินคืนบอบุมาไซให้เฮาสนะนะเคยบอกได้ว่าให้เจ้าว่าค่อยบุบไซเจ้าเด้อ่อยไซเจ้าอยู่ไซฟันมัน ็นมู่เป็นคู่กันท่นานาค่คิดว่าแสนนึ่งค่อยใส่เจ้าตอนใดค่อยก็ใส่ได้ท่นานาตัวสีว่าแบบนี้บุรบอกว่าทิหนึงสิมมาจ่ายก็ต้องมาจ่ายตีททำแทะมึงเป็นมู่กูอยู่บ่มู่อ่ะกูสีบอกอย่างหนึ่งให้มึงหูเดอ้อถึงมึงสืมเงินสิน้อยหรือสิหลายยืมก็คือยืมสิมมาตัวกันแบบนี้บุมีสัจจะมู่แบบนี้กูบอขอคบดีกว่าเศร้ากูก็อย่างมีมู่คือมึง แสนกีบมาท่อเอาเท้าว่าเ <c oughs> สียอารมณ์เราคาเดินหรือเปล่า,ไ,าไปนหะนไปโบเขาบอกไปเป็นอย่างเอาเครื่องจะขึ้นไปดิฝนเป็นอย่างท่านาไปไปเป็นอย่างป้าดิฝนพอเบอยากอบกับคนคิดตัวเห็นแกตัวคือเจ้าใครคิดตัวไใส่ เจ้าขี้ตัวเจ้ายืมเงินมูเจ้าเลยเจ้าบไซรรีฟเจ้าเห็นเจงซีนะเจ้าเห็นแก่โตได้เจ้าขึ้นเห็นใจคนอื่นแดรีฟเจ้าคือเป็นคนแบบนี้คนเห็นแก่โตคือเจ้านะเพราะ่อยากคบดอกเลิกกันต่อไปนี้เจ้าต้องหาคนอีกมันคิดทัามันดีป่ะก็แบบคบคนคือมึงดอกคิดร้าก็คิดร้อยก็จอยหน้าก็ดับ นมก็น,น้อยคนก็น,น้อยขาก็น,น้อยไปได้แทกซี่อย่างเลยผมก็แบบครบหรอ